สวัสดีค่ะ ปุ้มปุ้ยเภสัชอินดี้นะคะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาชมรองเท้าค่ะ เป็นรองเท้าแฮนด์เมดทำมือนะคะทำเองนะคะที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นสาขาย่อยๆย่อยมากๆนะคะ จริงๆมีหน้าร้านใหญ่มากๆ แต่เพื่อนๆสามารถที่จะมาสั่งตัดรองเท้า หรือไม่ก็มาหาดูซื้อรองเท้าทั้งเป็นรองเท้าหนังแท้นะคะ ได้ที่นี่นะคะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างในค่ะ วันนี้นะคะมาอุดหนุนรองเท้าพี่นานะคะ หรือร้านนานาหรือเปล่านะไม่ใช่ <laughs> เป็นเป็นรองเท้า handmade นะคะแบรนด์อะไรคะพี่นา
รองเท้าหนังแท้บ้านผักตบค่ะ
รองเท้าปักหนังแท้บ้านผักตบนะคะ ซึ่งวันนี้พี่ก็มาอุดหนุนหนึ่งคู่นะคะ สวยไหมคะ นี่ใส่ครั้งแรกนะคะรู้สึกเท้านุ่มมากๆเลยนะคะรองเท้าใส่สบายนะคะ ถึงแม้ว่าจะสูงนะคะ ซึ่งปุ้ยเนี่ยเป็นคนที่ชอบใส่รองเท้าสูงนะคะ แล้วก็มีปัญหาเรื่องหน้าเท้านะคะ ก็เลยวันนี้มาปรึกษาพี่นานะคะ ก็ได้รองเท้ามาหนึ่งคู่นี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสนใจนะคะ ซื้อรองเท้าหนังแท้นะคะ สั่งตัดก็ได้นะคะ ก็สามารถมาแวะอุดหนุนนะคะ ได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ สี่ สอง ห้า สี่ นะคะ add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยใช่ไหมคะพี่นา
ใช่ค่ะ
add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะคะ ก็อย่าลืมมาอุดหนุนเยอะๆนะคะนี่ค่ะรองเท้าสวยมากๆเลยค่ะ เป็นไงคะวันนี้ สนุกข้างล่าง
รองเท้าของผู้หญิงนะคะ ก็จะมีตั้งแต่เบอร์ สามสิบสี่ นะคะ จนถึงเบอร์ สี่สิบสาม
ค่ะ
ของผู้ชายนะคะ ก็จะเริ่มต้นตั้งแต่เบอร์ สามสิบเก้า นะคะ ไปจนถึงเบอร์ สี่สิบหก นะคะ
อืม
สามารถสั่งตัดได้นะคะ สำหรับ
ใครไซส์เท้าใหญ่
ท่านใดที่ใช่ใช่
ก็สั่งตัดได้
ค่ะ คุณปุ้ยใส่รองเท้าเบอร์เท่าไหร่คะ
ไม่ใส่สามสิบแปด พี่นา
นิ่มไหมคะ
นิ่มนิ่มนิ่มจริงไม่ได้ไม่ได้แบบหลอกเลย เพราะว่าคือเวลาใส่สูงอ่ะส่วนใหญ่จะชอบบีบแต่เราอ่ะจะต้องหารองเท้าสูงสูงไว้เพราะว่าเราก็เป็นคนที่ไม่ได้แบบสูงมากไงเราก็อยากให้แบบเออเวลาเราใส่รูปร่างเราจะได้แบบดูสูงสูงตรงๆแบบนี้นะคะก็
ค่ะคุณปุ้ยคะ อ่า
ค่ะ
ฝากแนะนำรองเท้าที่สำหรับหน่วยงานราชการนะคะ ที่เป็นรองเท้าแบบเรียบร้อยสุภาพ
อ๋อได้ค่ะสำหรับในส่วนของหน่วยงานราชการของปุ้ยนะคะ ก็จะเป็นจะต้องด้าเรียบหมดเลยนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็สามารถตอบโจทย์ได้ส้นเนี่ยก็จะมีหลายแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นส้นเตี้ยแบบนี้นะคะหนึ่งนิ้วใช่ไหมคะพี่นาหนึ่งนิ้วแบบนี้นะคะ
ค่ะหนึ่งนิ้วค่ะ
หรือว่าจะสั่งตัดแบบอื่นก็ได้ในราคาย่อมเยานะคะ ราคาถ้าเป็นขึ้นห้างเนี่ยราคาค่อนข้างสูงมากนะคะ แต่อันนี้ราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คะ
อ่า ของผู้หญิงนะคะ ก็เริ่มตั้งแต่ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ นะคะ จนถึงราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ ถ้าเกิดว่าสั่งตัดแบบพิเศษนะคะ
พี่นา confirm ซิว่ารองเท้านี้ถ้าไม่โดนหมากัดนี่ใช้ได้กี่ปี
อ่า ประมาณ อ่า ไม่เกิน สิบ ปีค่ะ
ไม่เกินสิบปีเนาะเปลี่ยนเถอะเนาะถ้าเกิดว่าเกินสิบปีก็เปลี่ยนเถอะนะ
ค่ะ
จริงๆก็จริงๆแล้วเนี่ยเราเป็นรองเท้าหนังก็ทนอยู่แล้วใช่ไหมคะพี่นา ก็มีหลากหลายหลายสีนะคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดว่าใครอยากทำสีไหนก็สามารถที่จะสั่งตัดได้นะรองเท้าบุรุษก็มีผู้ชายก็มีทหารก็มีนะคะใส่กับพวกเครื่องแบบนะคะ
มี ค่ะ ก็จะมีแบบเรียบร้อยนะคะ ที่ถูก ที่ถูกระเบียบก็จะเป็นรุ่น
ใช่ อืมพวกนี้ใช่ไหมคะ
ข้างล่างของทหาร
อย่าลืมนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่สนใจมาที่เบอร์โทรตามนี้เลย เดี๋ยวจะปุ้ยจะให้ไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ add ไลน์ตรงได้เลยตรงนี้นะคะมาอุดหนุนพี่นาเยอะๆนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ